แล้วมึงเป็นโคนแม่มันหยังขนาดเฮ้ย
กูรอขึ้นอีกแล้วบัด
ลงมา
บักเหนียว
บักเหนียว
จะนะ
แม่ย่านางเนี่ยมึง
บักอันนี้มันก็เป็นบ้าเลยนะ
เดี๋ยวแม่ย่านางเนี่ยอย่าว่าเถอะเว้ย โคนแม่มึง เจ้าของมึงลูกมึงดู แม่ย่านางเนี่ย
ไปจัดการมันเลย
แม่ไม่แชร์แม่
ไปจัดการมันเลย มันคือเป็นบ้าตาเสา
ไปนั่งอยู่นั่นแม่ย่านางแล้วสิไปอยู่รถกู
รถกูไม่ได้
เพื่อกูถามเนี่ยเพื่ออีหยังเอากูถามเนี่ยเพื่ออีหยังเอา เดี๋ยวกำลังสิทอดแม่ปิดแก๊สเห็นนะแม่กำลังสิทอดไข่บางหันเห็นทุกคู่ค่าขึ้น เพื่อสร้างคอนเทนต์นะที โอ้ย่านพอมันมีคลิป
ไม่ได้ขึ้นหลังคา
บ่ได้บ่มีขึ้นหลังก็ไม่ได้ขึ้นหลังคา
อันนี้มันหลังคารถ
ก็ได้ขึ้นรถ สร้างคอนเทนต์วะทีย่านจะพองได้เรือน
เนี่ย
อ้าวขึ้นแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็นอน ป๊าดมึงลูกมึง
คือกันหรอวะ
มึงไปเฮ็ดท่าใดมึงได้ตัวนี้ออกมา หึ
บักลิง อะไรก็บ่คักเนาะ โอ้กูเงือดแล้วบัดนี้
เฮ็ดไป
มันหลังคาอยู่นี่มันหายากขึ้นหลังคารถ
นี่ นี่
โอ้สิบ่ได้ออกช่องแปดอีกเท่าบ่หั่น
มึงขึ้นขั้นนี้แล้วมึงไปขึ้นขั้นนี้นำอีกสองขั้นมึงขึ้นให้มันครบ โอ้ยยังไงนะมาขึ้นข้างนอกว่าสีดาแหละเด้อ เดี๋ยว รอบแรกบ่ดาเดี๋ยวรอบสองยังดามันสิยาม
รอบสองไม่นั่งอยู่ดอกรอบสองไม่นั่งอยู่ดอก
มาแล้วรอบสองตีนะมันสิยามหมาแมงติดปีนรถก็เห็นแต่แมวเขาปีนรถนะ
ยามอีหลีดอก
เออ ลงมาแม่
ลงมาเลย
ยัง ลงมา
มันสิว่าเฮาอยากให้มันขึ้นเนี่ยเอา
เออมันมักย่องก็อย่างนี้
จัดการมันลงเลย
แม่ไปเอาแสบมาด้วยแม่ มันจะลงปะ
ลง
ลงมา
วัน
ลงมาจะลงไม่ลง ลงมา โอ้
จ้าไปบอกกัน
มันบอกว่าฟังดอกย่ายปะกันนี่ มันเป็นทั่วทีบทั่วแดนเว้ย
ผู้ใดพามึงเฮ็ดขึ้นหลังคารถเบ้อ
ลงมาเร็วๆเร็ว
ลงมาแม่
เออแม่อย่านั่งเลยสิไปอยู่น้องกู ลง
ลงเหลือหรอกมีอะไรอีหลีแบง
ลง ได้ไหม
พูดอ่ะ
มันก็สรรหาเนาะ
ลงมาเดี๋ยวนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
ลงมาเร็วๆเร็วๆเร็วลงมาเร็ว
มึงยามนี่บัดนี้
เจ้าเอาลุงลงไหมเจ้า
ขึ้นหลังคาไปรถแม่
ลงมาลงมาเลย
พูดอ่ะแม่
แม่มันหยาดเนี่ย
มึงอย่าหาเฮ็ดอีกบัดนี้ เบิ่ง มึงอย่าหาขึ้นอีกนะกูสิตีมึงบัดนี้
ฟังกันคือบดาเหมือนกัน คืออีกละ เพื่อ อะไรกับบักคักนะมึงเนาะ มึงหันหนารถมันนี่หนาบ้าน มึงจะเป็นให้ได้เลยมันบ่เนี่ยฮะ มึงจะเป็นสุยางให้ได้เล่นปะมึงต้องสูงกว่าผู้อื่นให้ได้เล่นปะ ฮะ มึงเห็นพอมึงบ่ได้มึงต้องแบบกูต้องอยู่สูงกว่านี้เห็นปะเฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมพูดนี่ จะเป็นทุกอย่างให้ได้เลยใช่ไหม ฮะ มึงปีนหลังคาไปได้มึงบ่เอาอย่างหนึ่งมึงก็เอาอย่างหนึ่ง มาล้างบ้านกับหน้าบ้าน มารถกับหลังคา ลงมา ลงมา อย่างแต่พอได้ลื่นได้เลยนี่ สารไม่เอานะไม่เอาสารนะ